สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราจะทำการตัดผมกันทุกคน เออ คือผมไว้ผมยาวมาค่อนข้างหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ธันวาปีหกสี่ก็ก็หลายเดือนแล้วอะก็เลยคิดว่าจะไปตัดผมดีกว่า แต่ถ้าไปตัดปกติอะมันก็จะไม่ได้คอนเทนต์ใช่ไหมล่ะเออเราก็เลยจะไปตัดผมตามอนิเมะ คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ดูอนิเมะค่อนข้างที่จะบ่อย แบบชอบใน character ของตัวละครบางตัวละคร ก็เลยคิดว่าเออจะลองตัดผมตามตัวละครที่เราชอบดีกว่า ว่าเออตัวละครที่เราชอบเนี่ยทรงผมอย่างเงี้ยถ้าเราตัดออกมาเราจะดูดีไหมอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะมีการตัดผมตามพวกดาราศิลปินใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนจากดาราศิลปินมาเป็นพวก ตัวละครในอนิเมะแทนอะไรอย่างงี้เออเราก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราไปตัดผมตามตัวละครอนิเมะที่เราดูดีกว่าว่าเราตัดออกมาแล้วอะเราจะ เป็นยังไงบ้างนี่ถ้าย้อนไปสมัยก่อนนี่กูตัดตามตัวละครตัวไหนไม่ได้เลยนะแม่งแต่ละตัวนี่คือผมจี๊ดจ๊าดแล้วก็ทรงบ้าบออะไรไม่รู้ แต่ทีนี้เหมือนมันพัฒนามาเรื่อยแหละตัวละครบางตัวละครก็มีทรงผมที่แบบว่า ตามยุคตามสมัยคือเป็นทรงผมที่คนทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยสามารถตัดตามได้ อ่าก็ผมไปเจอมามีที่ผมอยากตัดอะก็มีของทรงพวกทรงของรีวายเออทรงรีวายเนี่ยเป็นทรงที่ค่อนข้างดูดีแหละแล้วก็สั้นๆหน่อยก็ แบบนารูโตะอย่างเงี้ยแต่คงไม่ทำสีแบบนั้นหรอกแต่ทรงแบบนารูโตะผมว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะมันแบบตัดสั้นไปเลยอย่างเงี้ย ตอนแรกอะผมอาจจะไว้ยาวแบบว่าไว้ทรง wolf cut อย่างเงี้ยแต่ไปมาหน้ากูเหมือนวูล์ฟเวอรีนขึ้นทุกวันทุกวัน เออแม่งว่าจะไว้ wolf cut แต่แม่งเหมือนวูล์ฟเวอรีน ก็เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวมากข้างหลังยาวมากเลย เนี่ยตรงข้างหลัง มันยาวมากเมื่อก่อนคิดว่าการตัดทรงนักเรียนอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไว้ผมยาวใช่ปะล่ะพอเราได้ไว้ผมยาวแล้วอ่ะมันก็เลยแบบเอ้ยมันดูแลยากนะผมยาวๆเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เจอคือเราจะขี้เกียจสระผมแล้วแบบเวลาสระเงี้ยยิ่งยาวอ่ะถ้าไม่ใช้ไดร์โอ้โหก็จะแห้งยากมากขนาดใช้ไดร์ก็สักพักหนึ่งอ่ะ แต่ว่าเวลาผมยาวๆเงี้ยเวลาไปทำงานหรือว่าเวลาทำอะไรร้อนๆนะมันแบบ มันคันๆมันเนื้อหนาเงี้ยมันมีพวกรังคงรังแคขึ้นได้ง่ายเวลาไปทำงานอะแล้วเนี่ยผมเวลายาวมากอะมันก็จะทิ่มลูกตาทำให้เราคันอีกก็เลยคิดว่าวันนี้เดี๋ยวไปตัดผมดีกว่าแต่ที่เลือกมาก็ตอนแรกก็จะตัดแบบสั้นๆแบบพวกนารูโตะพวกตัวการ์ตูนคุโรโกะอะไรอย่างงี้ทรงแบบทาเคมิจิเออในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ ก็คิดว่าเออทรงผมพวกนั้นอ่ะมันก็น่าตัดดีเพราะว่ามันตัดสั้นแล้วก็ตัดสั้นไปเลยเราได้ไม่ต้องไปบ่อย แต่ที่เลือกไว้ก็น่าจะเอาเป็นรีวายแหละเออเพราะรีวายมันค่อนข้างที่จะเท่ดี แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าเพื่อเราจะ adapt เปลี่ยนนิดนั่นหน่อยให้มันสั้นลงอีก เออไม่แน่ก็เดี๋ยวไปดูกับช่างก่อน ว่าจะเอาอะไร แต่ที่เลือกไว้ก็มีทรงรีวายแล้วก็ทรงแบบสั้นๆหน่อยก็แบบทาเคมิจิอะไรอย่างงี้เออทรงนั้นก็น่าน่าตัดดีแบบสั้นๆไปเลย ผมเคยมีรูปตอนผมตัดสั้นอยู่ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เออตอนนั้นยังเป็นนักเรียนม หก อยู่ ก็เลยรู้สึกว่าถ้ากลับไปตัดสั้นอ่ะมันอาจจะดูดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราก็เลยจะมาลองตัดดูว่าเออ ถ้าเรากลับไปตัดเนี่ยมันจะเป็นไง ตอนแรกจะไว้แบบว่าทรงแบบลากไซแบบพี่นนทนนท์อย่างนี้เออพี่แจ๊สอย่างนี้ แต่พอไปไปมาเราค่อนข้างดูแลยากเพราะผมเรามันยาวไวอ่ะในบางเรื่องเนี้ยอนิเมะเนื้อหาค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ บางอนิเมะไม่ดังแต่ว่าคุณภาพเวลาเขาทำออกมาค่อนข้างดี เช่นเรื่องปริศนาเงามรณะเออเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ว่าเป็นหน้าตาประมาณนี้ เนี่ยภาพสวยมากเลย นี่ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆเดี๋ยวผมจะไปร้านแล้วให้ผมไปตัด แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าเนี่ยผมจะตัดตามทรงเนี่ยทรงของรีวายหรือนารูโตะเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะเอารีวายแหละ จะตัดตามรีวายดูว่าผมตัดออกมาแล้วมันจะดูเป็นไงนี่ให้ดูนี่นี่ข้างล่างนี่โอเค เดี๋ยวไปกันเลย อันนี้ตอนนี้ผมก็ขับรถออกมาแล้วนะ ตอนแรกว่าจะขี่รถเครื่องมาแต่ว่าแดดมันค่อนข้างร้อนอะขี่ไม่ไหว ก็เลยว่าขับรถมาดีกว่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านด้วย แต่ปกติแล้วคนถ้าไม่ได้ไกลจากบ้านก็จะขี่รถเครื่องแหละเออแต่กูขี้เกียจขี่ มันร้อน นี่เดี๋ยวว่าจะแวะซื้อเคฟไปนั่งกินก่อน เพราะว่าคิดว่ามันต้องคิวยาวแน่ๆร้านเนี่ย เพราะว่าเขาก็เป็นร้านที่ตัดค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคคือว่าเราสั่งตามไหนก็ได้ตามนั้นอะบางร้านก็จะประมาณว่าเราสั่งแบบนี้ แต่เขาก็จะตัดตามที่เขาต้องการอย่างเงี้ย แบบว่าชวนเราคุยแล้วก็ตัดเพลินไปหน่อยอย่างเงี้ย เออ มันก็มีอยู่เหมือนกัน ร้านแบบว่าชวนเราคุยแล้วก็ตัดเราเพลิน แล้วแถวบ้านของมันมันมีต้นจามจุรีเยอะมากเลยนะ เป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ เออ เป็นต้นจามจุรี นี่นี่เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อเคฟไปนั่งกินกันก่อนดีฝ่านี่นี่เจอร้านเคฟแล้ว เดี๋ยวเราจะจอดแล้วเดี๋ยวลงไปซื้อเคฟกันดีกว่า ไว้ไปนั่งกิน นี่เราก็ได้เคฟของเราแล้ว นี่ผมใส่เป็นไข่หมูสับแล้วก็แฮม เดี๋ยวลองชิมหน่อย อืม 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 จืดไปหน่อยนะใส่ให้จัดกว่านี้ คือเมื่อกี้ไปร้านตัดผมแล้วเว้ย แต่ตอนแรกคิดว่ามีแค่คิวสองคิวไง มีตั้งห้าคิว แล้วตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าๆ แล้วได้คิวอีกทีตอนนัวห้าโมงเย็น โอ้นี่กลับบ้านก่อนเลย ต้องกลับบ้านก่อน งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปนั่งกินนี่เล่นกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมมาให้ดูว่ามันจะเหมือนแบบที่ผมตั้งใจไว้หรือเปล่า ไป เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ตัดผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า เราก็จะได้ผมประมาณนี้ คือตอนไปตัดอ่ะก็บอกเขาว่าเอารูปให้เขาดูเลยรูปเนี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อรูปประมาณนี้เหรอมันตัวการ์ตูนมันอาจจะดูยากๆหน่อยนะตัดมาอาจจะไม่เหมือนเป๊ะแต่พอตัดออกมาแล้วก็ ก็ไม่เหมือนนะ <laughs> แล้วตอนไปตัดอ่ะก็ได้คิวประมาณหกโมงนั่นแหละแล้ว วันนั้นอะที่จริงคิดว่าจะไปตัดเสร็จก็มาอัดคลิปเลยแล้วก็ จะไม่ทันเพราะว่าไปนัดก่อน ตอนนั้นก็ตอนเย็นแล้วที่ไปไปนัดเสร็จก็จะกลับมาก็เกือบทุ่มกว่าๆก็เลยค่อยอัดอีกวันหนึ่ง พอมาอีกวันหนึ่งก็ไม่ทันได้อัดแหละก็ไปงานมีงานอีกทีเออมีงานเช้าเพิ่งมารู้อีกทีตอนเช้าว่าว่ามีงานงานร้อยวันก็เลยไม่ได้อัดเพิ่งจะอัดวันนี้แหละ วันนี้ตอนเช้าๆก็ว่าจะอัดแต่ว่าแดดไม่ค่อยดี แดดไม่ค่อยมีเมฆมันครึมๆไงก็เลยอัดใช้สายบายๆหน่อยเพื่อที่ว่าเออมันจะได้มีแสงมีอะไรเข้าไม่งั้นมันมืด แต่ตัดมาแล้วก็โอเคนะ แต่มันก็รู้สึกว่าจะสั้นสั้นไปหน่อยแต่ป้าคนที่ตัดเขาก็บอกว่า ตัดอย่างเงี้ยเลี้ยงไว้เพราะว่ามันน่าจะยังไม่เข้าทรงอาจจะยังไม่เข้าที่ผมไม่รู้เขาโกหกกูหรือเปล่า กูพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันยังดูดีอยู่อะกูพยายามปลอบใจตัวเองแหละ
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึง
ตัดอะเราคิดว่าเราจะตัดทรงเนี้ยมันจะเหมือนกับทรงที่เราคิดว่าเราจะได้นะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แหละใครที่ไปตัดแล้วตัด ให้เข้ากับตัวเองได้เนี่ยโหแม่ง โคตรโชคดีอะตัดมาแต่ทีนี้ไม่เคยมั่นใจตัวเองเลยไอ้ที่ไว้ข้างล่างยาวก็หายไปเลยนี่ตัดออกมาก็ มันก็ไม่ได้ดูขี้เหร่หรอกแต่ก็ก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจนะเวลาไปตัดอย่างเงี้ย อันนี้ที่คิดว่าตัดสั้นอะเพราะว่าก็จะไว้ให้มันยาวไปเลยเพราะว่าถ้าตัดมาแล้วไม่สั้นมากอะเดี๋ยวมันก็จะยาวอีกแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไป ตัดอีกรอบหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าตัดให้มันสั้นๆไปเลยก็น่าจะโอเคอะแต่ว่าอาจจะดูเด๋อๆหน่อยแต่ก็โอเคอะว่าไม่ต้อง สั้นมากอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวทรงผมต่อไปเดี๋ยวขอไปคิดดูกันว่าจะตัดทรงอะไรดีเดี๋ยวเพื่อมีทรงที่อยากตัดอีกเออที่จริง ก็อยากจะไว้ไว้สั้นๆนะว่าสั้นๆประมาณว่าพี่โอ๊ตปราโมทย์อย่างเงี้ยเอออยากจะไว้อย่างนั้นไงแต่ว่า แม่ไม่โอเคอย่างเงี้ยแม่บอกว่า <laughs> ไม่เอามันสั้นเกินไปก็เลยเดี๋ยวไปคิดก่อนว่าเออเดี๋ยวเราจะตัดทรงอะไรดีกว่าแต่คงไว้อีกสักหลายเดือนแหละสัก สามสี่ เดือนแล้วค่อยไปตัดใหม่ก็คงจะไว้อย่างเงี้ย เออรายการนี้ก็อาจจะเป็นรายการที่เอาไว้เกี่ยวกับการตัดผมการทำตามเงี้ยว่าเราทำตามเงี้ยเราให้เขาดูเงี้ยมันจะออกมาดูดีแบบที่เราคาดคิดไหมหรือว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่นี่ ก็ค่อนข้างไม่ได้เหมือนเท่าไหร่แล้วเพราะว่าของเขาเหมือนว่าผมของมันจะยาวแล้วมันแบบว่าตรงนี้มันจะไม่ม้วนหรือว่า slope เหมือนกันไง ตัดมาก็ค่อนข้างที่โอเคอะทรงนี้เลยแหละเพราะว่า ลองไว้ยาวมานานแล้วแล้วเวลาไว้ยาวเวลาทำอะไรสิวมันชอบขึ้นตรงเนี้ยเออสิวมันชอบขึ้นด้วยแล้วสระผมก็สระลำบากก็เลยคิดว่าไว้สั้นๆเนี่ยเวลาสระผมอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าไม่ต้องสระบ่อยเช่นวันละครั้ง หรือว่าวันหนึ่งวันครั้งอีกวัน หรือว่าสระวันเว้นวันอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าตัดสั้นน่าจะดีกว่าสำหรับ การสระผมอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องดูแลเยอะถ้าไว้ผมยาวอะแล้วก็สิวมันชอบขึ้นด้วยตรงเนี้ยเวลาผมหน้ามันลงมาอย่างเงี้ยก็เลยว่าตัดประมาณนี้น่าจะโอเค ก็ราคาผู้ใหญ่ก็ราคาประมาณแปดสิบบาทแล้วสั่งให้เขากันหน้าด้วยกันหน้ากันอะไรด้วยก็เป็นเก้าสิบบาทก็เกือบร้อยก็ ค่อนข้างที่จะแพงเลยแหละ แต่ก็เขาตัดดีผมเลยไปตัดเขาตัดนิ่มดีแต่กว่าจะอัดคลิปนี้ได้นี่โอ้โหรอไปทั้งสองวัน วันแรกกลับมาไม่ทันวันที่สอง ก็ไปงาน ไปงานตั้งเช้าแล้วก็เย็นเออเย็นไปงานกับแม่อีกเช้ามางานนั่นอีกโอ้กว่าจะได้อัดก็เลยมาอัดวันนี้วันนี้คือว่างๆก็เลยอัดได้ ส่วนใครที่อยากไปตัดลองตัดก็ หาข้อมูลดีๆนะครับเพื่อ <laughs> เพื่อว่าไปสั่งแม่ค้าแล้วเขาอาจจะยังไม่เข้าใจที่เราสั่ง เพราะว่าถ้ายาวกว่านี้มันน่าจะเข้าที่แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ